สวัสดีครับ ผมนายไดโนเดชบุญฉิม วันนี้จะนำเสนอโครงการโคกหนองนาโมเดล จะเป็นยังไงนั้น ติดตามไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ แปลงตะบะฤาษีหรือที่บ้านเขาเอิ้นว่าผักกั้นจองนั่นเองนะครับ เอาไปกินกับแก้วกับป่นกับลาบแซ่บแซ่บพี่น้อง ตอนนี้เก็บขายทุกเช้าได้ มื้อละ300 บาทขั้นต่ำ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของผม ครับผมมีผักกิน ในน้ำก็เลี้ยงปลาปลาดุกปลานิลปลาช่อน ครับผม สร้างรายได้ทุกวันทุกเดือน ครับแล้วนี่ก็กล้วย น้ำว้า มีอายุปลูกแค่1 ปีนะครับ ก็ออกดอกออกผล เต็มไปหมด แล้วก็คลองตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่เล็กๆ รอบทุ่งนา ที่เราจะใช้ระบบน้ำให้ระบบน้ำหมุนเวียน แล้วก็ปลูกชะอม รอบคันคู แล้วก็จะมีผักผสมผสาน สิ่งที่เราปลูกมีเยอะแยะมากมาย เช่น อินทผลัม ทุเรียน สตอและก็มะพร้าวน้ำหอม ครับผมตอนนี้กำลังลงมือทำไปได้แค่1 ปี ก็จะได้เห็นผล สำเร็จ ขึ้นมา 50%แล้วครับ และนี่แหละครับก็คือผลผลิตจากโครงการโคกหนองนาโมเดล ครับถ้าใครสนใจอยากจะทำโคกหนองนาโมเดลปรึกษาผมได้ ดนุเดชบุญฉิม โทรศัพท์ 089 982 1642 วันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ